สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษลานพีซีแท็กเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มื้อนี้มีรถเข้ามาใหม่ครับพี่น้อง โอ้ได้ยินเสียงหมาเห่าในเด้อพี่น้องเด้อพอดีหน้าร้าน พี่น้องเพิ่นมาเบิ่งรถนะครับผม พี่น้องเพิ่นเข้ามาเบิ่งรถ อ่ะพามาเบิ่งคันนี้นะครับผมจดทะเบียนปีหกสองนะครับผมปีหกสองเอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ ปีหกสอง ราคากับบ่แรงพี่น้องสองเก้าห้าใบเท่านะครับสองเก้าห้าใบเท่า สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเข้ามาแล้วครับพี่น้องสำหรับหลายท่านที่ถามไทยเข้ามานะครับผมว่ามีรถเข้ามาหรือยังนะครับ รถคันนี้เก็บสีทั้งคันนะครับผมเคยเก็บสีมาทั้งคันนะครับ เคยเก็บสีทั้งคัน แต่เครื่องเกียร์บ่มีปัญหานะครับสีสันกะถือว่าอยู่ในเกณฑ์กะ พอใช้ได้อยู่นะครับพี่น้อง หรือถ้าอยากจัดสีใหม่ทั้งคัน กะโทรมาคุยกันได้ครับพี่น้องอยู่ร้านกะจัดให้เป็นสีรถยนต์ ทู เค เงาเงางามๆนะครับผม สีกะอยู่ร้านใส่เป็นสีมาตรฐานของคูโบต้าเลยนะครับผม เป็นสีจัดเซตผสมเอานะครับ อ่ะยางหนาหลังงามนะครับยางหนากระแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ ยางหลังกะแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ก็มีแตกลายง่านะครับยางหลังติดรถยางหนาน่าจะเปลี่ยนแล้วล่ะ หลังเบาะกับเบาะทะลุนะครับพี่น้องเบาะทะลุเบาะผุ ครับ รถบ่เคยตัดท่อนเกียร์บ่เคยรื้อบ่เคยเปิดครับผม ตอนขัดกะ อ่ะ ลงเบิงโฟกัสพินมองตอนขัดกะบ่เคยตัดนะครับพี่น้อง อ่ะช่วงล่าง ช่วงล่างกับบ่ผุบ่เป็นสนิมพี่น้อง เครื่องเป็นเครื่องเดิม เครื่องเดิมๆ ถ่ายสะอาดสะอ้านดีนะครับ สิ้นหล่อฟัง ซ้ายกับบ่เคยแกะนะครับพี่น้อง แต่ฟังขวานี่แกะเปลี่ยนสิ้นละละ พี ที โอ ก็ถือว่าใส่งานหน่อยนะครับยังคมดี นะครับ ฝาไฮไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับผม บูท ก็ถือว่าแน่นดีทั้งสองฝั่งเจ้าของก็ดูแลดีอยู่นะครับผม อัจจรวีดีนะครับ ส่วนผานหลังเนี่ยคือรถคันนี้ได้มาเฉพาะด้านหน้านะครับผมก็เลยเอามาใส่ผานหลังเป็นผานหกตาช้างนะครับผม บ่มักผานหกก็เปลี่ยนเป็นผานห้าก็ได้ครับแล้วแต่พี่น้อง บางคนก็มักผานหกบางคนก็มักผานห้า แล้วแต่ครับพี่น้องอันนี้เอามาใส่ไว้ให้พี่น้องได้เบิ่งซื่อๆว่าหางบ่มีเดาบ่มีกระตุกนะครับ เบื้องหน้าหลังงามโฟบอกโฟฟิวใส่งานปกติ คันนี้ชั่วโมง เดิมๆมานะพี่น้อง อยู่นี่มาจังไดขายจังสั่นนะครับ สองพันสองร้อย ชั่วโมงนะครับนะเบิ่งใหม่เพื่อเบิ่งบ่ทัน สองพันสองร้อยห้า ชั่วโมงนะครับรับประกันชั่วโมงแท้เดิมมานะครับบ่มีการปรับตั้งบ่มีการก่อนะครับผม เฮ็ดบ่เป็นครับอยู่นี่ มาจังไดก็ขายจังสั่นนะครับบ่แม่นร้านใหญ่ บ่แม่นร้านแบบ มีรถเป็นร้อยๆคัน คืออยู่นี่ก็รถประมาณยี่สิบกว่าคันนี่แหละพี่น้อง ครับ บ่แม่นร้านใหญ่ ร้านแบบขายแบบ มีช่างไม่กี่คนมีลูกน้องบ่กี่คนไว้ ซอยเบียกซอยงานเจ้าของนี่แหละพี่น้อง พอเบาแรงเบามือเจ้าของ ฝากพิจารณาเบิ่งครับ เครื่องนี่สตาร์ทชิ น้ำบ่มีดันนะครับพี่น้อง เครื่องบ่มีไอครับ วิดีโอเข้าวิดีโอปุ๊บ หมุนปกตินะครับ กดวิดีโอแล้วก็สิหยุดประมาณนี้นะครับ ครับผมลูกปืนขั้นหน้า แน่นตึ๊บนะครับพี่น้อง ลูกหมากแน่นนะครับ ลูกปืนขั้นหน้าแน่นนะครับโอ้ยลูกปืนล้อหน้าแน่นนะครับพี่น้อง ขั้นหน้า ก็ถือว่ายังเหลือหลาย ยังตั้งได้อีกหลายโดนเติบนะครับพี่น้อง ขั้นหน้าก็ถือว่าแน่น รถก็ถือว่า พร้อมใช้พร้อมสอยนะครับพี่น้องเครื่องเกียร์ดีเฟืองท้ายก็เงียบดี ราคาพอๆกับสามสิบหกแรงบางคันอ่าสามสิบหกบางคันแพงกว่านี้ซะด้วยซ้ำนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเดินหน้าถอยหลังให้เบิ่งครับพี่น้อง ตั้งกล้องก่อน วันนี้มาใช้เดี่ยวครับพี่น้อง เครื่องเกียร์แจ๋วครับพี่น้อง เฟืองท้ายก็เงียบเงียบเลยนะครับ เฟืองท้ายก็ถืออยู่อ่าถือว่าอยู่ในขั้นที่ค่อนข้างจะเงียบนะครับผม ยางหน้าหลังก็ถือว่าโอ้ งามๆครับพี่น้องยกหางยกหน้าไว้บ่มีลันโปโปะลงเองนะครับผม ราคากระบแรงเอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ สองเก้าห้าใบเทานะครับผม สองเก้าห้าใบเทาสนใจกับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม นะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม มาบ่ฮอดจอดบ่ถึงโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ ร้านอยู่ในอำเภอเบญจลักษ์นี่แหละครับ ครับรถกับพ่อมีอยู่ สังเกต อ่าเลยอำเภอมาจักหน่อยนะพี่น้อง เลยอำเภอมาหนึ่งกิโลนะครับติดทุ่งนานะครับบ้านหลังสีฟ้าแล้วก็ฝั่งนี้นะครับผม อยู่ใน Google กะสิใส่ไว้อยู่ครับชื่อร้านเป็น พี ซี Tractor กับหจก พี ซี Tractor ร้านเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ฝากไว้เนี่ยครับพี่น้อง สนใจก็โทรมาคุยมาสอบถาม ต่อรองกันได้คือเก่าส่งฟรีพันกิโลครับผมย้ำอีกเทื่อเบอร์โทร และก็เบอร์ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ครับผม ฝากพี่น้องไว้อีกคันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับผม อืม สิเว้าหยังต่อละพี่น้องลงไปเลย อ่ะ ปิดคลิปเลยละกันครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผมคำเว้าใดวาจาใดผิดพลาดประการใดก็ขออ่าขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง เดี๋ยวนำไปแก้ไขปรับปรุงต่อไปครับผม เดี๋ยวหารถราคาเบาๆมาไว้บริการพี่น้องอีก ขอบพระคุณครับ ขอให้เฮงๆรวยๆ ไม่เจ็บไม่จนจากใจ พี ซี Tractor ครับ สวัสดีครับผม